สวัสดีครับผมปอน
สวัสดีครับ
โอครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึงนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับวง 4MIX กันเองนะครับผมกับในรายการ
ครับผม
TPOP Stage Show เนาะก็ล่าสุดจริงๆแล้วคือเพลงนี้เป็นเพลงใหม่
ใช่
ครับ
ซึ่งเขาก็คือปล่อยเพลงออกมาแล้ว แล้วเราเป็น audio แล้วเราทั้ง
เป็น audio อืม
3 คนก็คือได้มีโอกาสได้ฟังแล้ว เ
ครับ
อือฮึ
พราะว่ามันห้ามไม่ให้ฟังไม่ได้ ใจจริงคืออยากจะรอดู
อ่า
MV
ครับ
แต่คืออยากจะรู้ไงว่าแบบเพลงเป็นไง ก็
ใช่
ครับผม
ต้องบอกว่าโหเพลงโคตรดี
เพลงดีเพลงดี
สนุกมาก
คือฟังแบบฟังบ่อยมากจริง
แล้วก็กำลังเป็นกระแสดังมากตอนนี้
จริง แล้วก็ไปออกรายการต่างๆ ก็แอบเห็นมี
ครับ
spoil ท่าเต้นท่อนฮุก
อ่า
อืม
แอบแกะมาแล้วเลยนะบางทีแต่ว่าเขาเห็นในรายการนะคือเหมือนเต้นเต็ม
ครับ
เป็น
ใช่
อืม
performance เต็ม ก็เลยอยากจะดูว่าถ้าเต้นแบบเต็มๆเนี่ยเป็นยัง
เต็มเต็ม
เป็นยังไง
ไงนะครับ
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูเลยผมกับ reaction ของเพลง Roller Coaster นะผมจากหนุ่มๆวง 4MIX ในรายการ T-POP Stage Show นะครับผม Ninja
แมกา
Mega
โฟซอง
Folk Song
จอช
Josh หนูชอบชุดนินจามาก
เนาะ
อืม
สวยๆ Roller Coaster
โอ้ยชอบฟอนต์จังเลย
อยากจะมี intro ด้วย
เออ เปิดด้วยน้องจอช
เปิดตัวอย่างเงี้ย
ว้าว้
โอ แมกา
เฮ้ย
โอ้ costume อันนี้แบบ สวย
หูสวย
โอ้ folk song
ว้า
โอ
เลิ
ว
้
ศเลิศ
นินจา
โอ้ย
โอ้ถ้าเริ่ม โอ้โห
อุ้ยเห็นท่าแล้ว
ตื่นเต้นว่ะได้เห็นท่าเต้น จริงๆนะเนี่ย
เออ
Do you know what make you go higher ให้วันที่เธอต้องเจอ get so much better ซึ่งเรื่องมันบ้างไหมอะไรอะไรไม่เคยเป็นดังใจต้องการแค่ปล่อยมันทิ้งไว้
ชอบชุดมากเลยจ้า
อืม
อืม
ให้ที่ได้ผ่อนคลายสักบ้าง
จริง
ถ้าเธออยากรู้
น้องจอนี่มาเป็นแบบเป็นธีมสีม่วงเลยนะ
อ่ะฮะ
ให้ฉันบอกไหมฉันจะให้เธอได้รับรู้
นี่ชอบท่อนนี้มาก
ของแมกก้าแหละ
Nothing in your hair Dancing in our style
ไป
จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรง I let you
ฟิล
Spinning round round like a roller สัมผัสที่ร้อนร้อนดังไฟให้เธอได้ปล่อยตามหัวใจ
Let you feel
Spinning round round like a roller coaster.
ไป
Life is like a mix
ว้าว
โอ้
Going up and down นี่แหละชีวิต Rolling at a good pace แบบเทพเทพ run run in the
โอ้ โฟกซองมาแล้วด้วยเหรอ
แค่เราไปด้วยกัน
เป็นแรปด้วยนะ
กันกันไปกว่านั้นตัวแค่เธอยังจับมือกันตัวพอ
เอ้
โว้
ย
ว
พูดใดๆแค่มองตาก็รู้ใจ
โอ้ feel โอ้ feel ดี
ชอบข้างหลังเนาะมันเป็นแบบไอ้นั่นน่ะเครื่องเล่น
อืม สวนสนุกไง
เป็น roller coaster อะไรใช่ไหม
โอ
โอ้้
จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรง
I like to feel
Spinning round
me
Roller coaster
ที่เราร้อนดังไฟให้เธอได้ปล่อยตามหัวใจ
Roller coaster like a roller coaster
Coaster โหท่าบู๊เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
เอาจริง
เออ
เอ้ย
Coaster
อ่ะท่อนทรราช
โอ
ว้าว
้
เมื่อท้องฟ้าเทียบเพียงแค่สายตาจะพาเธอ
โห
สายตา
ไปด้วยกัน When everything is so beautiful ให้เธอได้เก็บไป And when it's all over the time is on again.
มาลูกไฮ โนต
โอ
โว้โว้
มีโซโล่ เอ
โอ้
เฮ้ยเดี่ยว
อ
เป็นลายคนเลย
เออเที่ยวนี้ได้โชว์ทุกคนเลย
เออทุกคนเลยอ่ะ
อืม ไปจ้
มาจ้
อ๋
า
า
อ
ว้า
โอ้โห
ว
เออมีถกกระโปรงนิดนึงด้วยนะ
เออ
เออ
Left and right show your style
อืมเขาท่อนนี้เลยดี
Left and right show your style 4MIX wanna show you something ขึ้นขึ้นลงลงขยับไม่ต้องมีทรง
ว้าว
I let you
โอ
ว้าว
้
ก่อนหน่อย
เราร้อนดังไฟให้เธอได้ปล่อยตามหัวใจ
โอ้แล้วนินจาเปลี่ยนแผนเยอะมาก
เล่น roller coaster
ว้าว
like a roller
โอ้
ก็ เลิศ
Spinning round round like a roller coaster Like a roller coaster Spinning round round like a roller
เออ
ฮู
เอาก็เป็นท่าแรกเออ
เออ กลับไปท่าเริ่มเลยใช่ป่ะเออ
อืม
เอ้ยมีวิง
เออมีวิ่งด้วย อุ้ย
Roller coaster
เออนะ
<laughs> พอท่ามันสวยก็มันก็ตามชื่อเพลงอะเนาะ Roller
ใช่ Roller Coaster
Roller coaster
Coaster จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงอ่ะสุดท้ายก็คือจากจุดเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นก็
เออ
อืม
จุดของที่สุดของเพลงอ่ะก็คือเป็นท่าเดียวกัน
ก็คือมาเป็นท่าเริ่มต้นทำท่า
เออ
อืม
จบเออ
เออดีดีโหพอได้เห็นแบบเวอร์ชันที่เป็น perform เต็มแล้วแบบมันมาก
เนาะ มันสนุกเนาะ
อืม
สนุกแล้วท่าเต้นคือบู๊
อืม
บู๊มาก
บางท่าก็ว้าวด้วย
ใช
เออว้าวแบบผมมีท่าว้าวเพียบเต็มไปหมดเลย
เออ่ ใช่
แล้วก็เพิ่มโซโล่มาให้เราได้ดูแบบ
ในนี้
แต่ละ
เออ
โซโล่แต่ละคน
คน
ในศักยภาพของน้องๆมากขึ้นว่าแบบแต่ละคนแบบเต้นแบบกันเก่งแค่ไหนอะไรอย่างนี้แต่แบบสะดุดตาจริงคือนินจาตอน
เออ ครับ
ใช่
แบบปาด
อืมตอนแหกเข่าลงไปใช่ไหมเออ
ฟาดไป โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ใช่
นะ ก็วงนี้เขาไม่เคยผิดหวังอยู่แล้ว เรื่อง perform เรื่องเต้นอะไรเงี้ย
แล้วก็เซอร์ไพรส์โฟกซองที่แบบว่าเหมือนมาร้อง
มีแรปด้วยใช่ไหม
แรปด้วยนิดนึง
อืม
นิดนึงตอนแรกก็คิดตอนแรกคนที่เป็นแรปจะมีแมก
เออ
แมก้า
ก้ากับน้องจอร์จใช่ไหมนี่ก็เหมือนแบบให้น้องโฟกซองมาช่วยมาร่วมแรปด้วย
จอช อ่าฮะ อ่า
ก็ดีนะโหแล้วแบบว่าตัว stage ก็สวย
ครับ
ใช่ใช่
เห็นข้างหลังแบบว่ามี
background ข้างหลังก็เป็นแบบสวนสนุกอะไรอย่างงี้
มันสนุกอะไรเงี้ยให้มันแบบเหมาะกับชื่อเพลงเนาะ
อืม
ใช่
แล้วแบบหูดี
มันให้มันดูแบบว่าสนุกสนานอะไรอย่างงี้เออ
อืมเป็น carnival อะไรอย่างงี้
แล้วความที่พวกเราอ่ะฟังเพลงอยู่แล้ว มันก็จะแบบหลอนใน cerebrum อยู่แล้วไง
อ่า
ว่าแบบเพลงเป็นไง มันก็เลยร้องตามได้
อ่ะฮะ
พอร้องตามได้แล้วพอดูปุ๊บมันก็
ใช่ มัน
ก็สนุกไป
สนุกกว่าเดิมอีก
สนุก
ด้วยเออ
แบบดีแล้วด้วยความที่แบบแกะท่าท่อนฮุกมาแล้ว
เออ
เชื่อว่า
ก็เลยจะเป๊ะหน่อย
ก็เลยเต้นเป็นกันเออ
เอาจริงเชื่อว่าหลายๆคนอะเต้นได้แล้วแหละ
ใช
ใช่
เพราะว่าเราจะเห็นแบบ
่
challenge ใน TikTok ด้วยอะไรอย่างงี้เออ
เยอะอะไรอย่างงี้มันเต้นมันเต้นแบบตามได้ไง
อือหือ
ครับ
มันแบบสนุกเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยพอดูก็ยิ่งแบบมันกว่าเดิมอีกโอ้โหเอาจริงป่ะอยากดู
อืม
MV เลย
จริงคือเราแบบรอ
เออ
MV มากเลย
เพราะปกติเราจะได้ดู MV ก่อนถูกไหมแล้วเรา
ใช่
ใช่
ก็จะได้ไปดูตัวเป็น
ใช่
dance เป็นอะไรอย่างงี้ว่า
performance
อืม
ไปแต่นี่คือแบบเหมือนยังไม่เห็น MV
อ่ะฮะ
อยากรู้ว่า MV จะแบบเป็นประมาณไหนเป็นยัง
เป็นแบบไหน
อ่า
ไงอะไรเงี้ยโหก็ต้องรอติดตามกันนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
เออ ครับ
R Reaction กับวง 4MIX นะผมกับเพลง Roller Coaster นะครับในรายการ TPOP Stage Show นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ